ตาตายิ้ม มันเป็นการ์ตูนเรื่องของเล่นเน็ตเลยนะคะคือแม่ชอบมากเลยอะแม่ดูถึงหน้าเหมือนเพชรบ้าง หน้าเหมือนเพชรเด็ดไหม หน้าเหมือนอาม่าไหม
สวัสดีชาวโลก พบกับความอลหม่านในการแนะนำชื่อผองเพื่อนของเจเด๊าะแต่ละคนชื่อเรียกยากเชียหน้าตาจะเป็นอย่างไร จะมีใครบ้าง ไปรับชมกันเลย
สวัสดีค่ะ
ท่าอะไรคะนั่นน่ะ
สวัสดีแบบได้ไงคะ
และสวัสดีแบบดีๆเป็นยังไงคะ งอวันนี้อายุทำอะไรอยู่คะ
มาแนะนำน้องๆตัวเองค่ะ
อายุมาแนะนำน้องๆตัวเองเหรอ
ค่ะ
เอางี้ดีกว่าแม่ว่าตอนนี้ทุกคนอ่ะยังไม่มีใครรู้จักแก๊งเพื่อนๆของไอยูเลยอ่ะที่อยู่บนรถเข็นน่ะ มีเยอะไหมคะ
เยอะชื่อน้องเต คุณจิมันไก่ไหมแล้วก็ชักบอลแล้วก็ ไหมน้องโต๊ะยังเคตตี้ ไหม นี่คือใครเบบีเบโบะค่ะ
อายุหยิบออกมาให้ดูทีละอันได้ไหมคะ
นี่ค่ะนี่คือชักบอลนะคะ
เล่าให้ฟังหน่อยดิช็อกบอลเป็นยังไง
บอลน่ารักนะคะมีหู ตา มีตา นะคะก็มีขามีชุดแล้วก็มีมือแล้วก็มีก้นค่ะ
<laughs> ชื่อว่า
มายินอยู่บอล
ชื่ออะไรกันแน่ นิวบอล
นิวบอลค่ะ
บอกให้นิวบอลนั่งรอ
มีบอลนั่งรอกันจ้ะ ตัวต่อไปคือมันไก่ค่ะ
ชื่ออะไรนะ
โอ้ดีมันไก่ค่ะคือมันไก่มีเท้าก็มีเสื้อผ้ามีตา มีจมูกค่ะ นี่ก็มีชุดเปียงรองเท้าสวยๆค่ะ แล้วก็นอนนมตัวนี้
ชื่ออะไรนะ
ตัวไก่ค่ะก็นี่ค่ะน้องโต๊ะค่ะ
ชื่ออะไรนะ
น้องโต๊ะ
ทำไมถึงชื่อต่ออ่ะ
ก็มันชิ้นนี้น่ารักดีเพราะด้วยค่ะ
ต่อนิสัยเป็นไงมั่ง
ดีมากเลยค่ะ
ต่อกับไอยูใครนิสัยดีกว่ากัน
น้องโต๊ะน้องค่ะ และอันนี้น้องเต้ค่ะ รู้ไหมคะตอนที่น้องดูเด็กๆนอนกอดน้องเต้ทุกคืนนะคะแล้วก็น่ารักมากเลยค่ะน้องเต้ค่ะ
ใครให้มา
หน่อยค่ะอันนี้น่ารักมากวางไว้ตรงนี้ คนต่อไปนะคะอิงคิตตี้ค่ะไปทำไอติมโอรีโอกับน้องบูนะคะ
จริงเหรอ
เพื่อนน้องยูเองค่ะชื่อว่าอิงคิตตี้น้องหลักอิงคิตตี้อร่อยไหม แม่อิงคิตตี้อยากมาว่าอร่อย
โอ้โหเขายังเด็กอยู่เลยนะทำเป็นด้วยเหรอ
เด็กว่าเราดูก็ทำเป็นนะคะทำเป็นจิมออริโอนะคะ
และกินได้เปล่า
ได้มากเลยโอ้ยค่ะเพราะมันเป็นของกินถึงกินได้ค่ะแต่นมออริโอ มันกินง่ายมากเดี๋ยวนะคะตัวต่อไปนะคะ นะคะหนักมากนะคะชื่อเบบีเบบ็อกค่ะคือเป็นเบบีอยู่ค่ะนะคะมีคางมี ตาอยู่ก็มีคิ้วค่ะแล้วก็มีเหงือก หนวดก็มีแขนแล้วก็มีเท้ามีเสื้อผ้าค่ะแล้วก็มีหมวกค่ะเป็นที่เบบีมาตอนแรกนะได้มันกลัวแล้วก็เลยโยนไว้นอกบ้านและ น้องคนนี้ก็บอกให้ฉันมาเอาหนูหน่อยค่ะแล้วฉันก็เชื่อฟังแล้วก็เอาเขาเข้าบ้านมาเลย
จริงเหรอและยูไม่กลัวเหรอ
มันน่ารัก
ไหนยูลองบอกดิว่ามันเวลามันนอนมันเป็นไง
มันหลับตา
และถ้ามันยืนอะ
ขึ้นมันจะลืมตาแบบนี้
น่ากลัว ไม่กลัวเหรอ
ก็ผ่าเหลือกค่ะ
และอายุก็ได้ของขวัญเซอร์ไพรส์ด้วยใช่ไหมคะ
คืออะไรอ่ะ
พ่อบอสซื้ออะไรให้หนู
ไหน ยกทั้งกล่องมาให้ไอยูดูซิ ว่ามีอะไร
ค่ะขอไทย
ไหนลองหยิบขึ้นมาดูดิน้องยู
นี่ค่ะแม่
ตัวอะไรเอ่ย
กระต่ายยิงค่ะ งั้นกระต่ายยิงค่ะ
อุ้ย
อุ้ย
เซอร์ไพรส์เหรอคะ
ใช่ไหมค่ะแม่
หยิบออกมาเร็วเร็วเร็ว
ไหนหยิบออกมาโชว์ดิมีตัวอะไรบ้าง
ไม่มีชาลีด้วย
ไหนคนไหนชาลีไหนนำให้พ่อดูดิ
นี่นะคะ
ดีใจปะ
ชอบอ่ะ
ชอบมากไหม
ชอบ
ไหนเอาไปให้อยู่กับน้องๆซิมีตัวไหนบ้างไหนแนะนำพ่อซิ
มีฟอกมีชาลีก็มีกระต่ายวิ่งหนูก็ชอบน้องๆที่มา ขอบคุณค่ะเพราะว่าหนูก็ชอบอ่ะ
อยากเอามาแนะนำไหมคะ ต่อไปอายุจะแนะนำ
กระต่ายวิ่ง ชอบการ์ตูนเรื่องกระต่ายวิ่งมากเลยนะคะน้องยูค่ะ นะคะน้องเรียกขนมามากเลย
อยากขนเข้าไปแล้วเหรอคะ
ให้หนูหยิบเอง เอง
ใครซื้อให้หนักอย่างนั้นอะ
ไม่บอก นะคะอึ๊บอึ๊บแม่ไม่ แม่อะแม่มานอนค่ะ มันเป็นไรอ่ะ นี่มีฟักด้วยนะคะ
ตัวนี้ชื่อว่า
บอกค่ะ
ฟอบ
น่ารักมากเลยมันเป็นการ์ตูนเรื่องของเอ็นเอสเลยนะคะ
การ์ตูนเรื่องโปรดของแม่แนทเหรอคะ
ค่ะคือแม่ชอบมากเลย แต่ตอนที่แม่เด็กก็ยังชอบเหมือนกันเลย
นั่นมันเจ้าขุนทองหรือเปล่าที่แม่แนทชอบน่ะ
และไอยูชอบปะล่ะ
ชอบ
ฟอบเขาอยู่บ้านเดียวกับใคร
กระต่ายวิ่ง
คนไหนก็ต่ายบิง
นี่ค่ะต่อไปก็มีกระต่ายวิ่ง กระต่ายวิ่งเขาใส่รองเท้าอะไรให้ดูนะคะ รองเท้าที่ สวยมากเลยค่ะและขาวมากเลยนะคะ
ตัวโปรด
ตัวโปรดของเอ็มตู
โปรดของใคร
ของบัว เอ๊ะดูกระต่ายวิ่งกันเหรอคะ
ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อว่าเย่ มีจมูกยาวๆออกมา ช้างช้างช้าง ช้างกำลังกินอะไรอ่ะ
ช้างมันกินอะไรอ่ะ
ช้างกินกล้วยอยู่
ช้างกินกล้วยแล้วตัวนี้มันเป็นช้างเหรอคะไอยู
มีปากแค่นี้ออกมา
เหมือนเลยอะ เออเหมือน ไอยูเหมือนซูล่าเลยอะ
เอ๊ะดูหนูถึงหน้าเหมือนเพชรบ้าง
ไอยูหน้าเหมือนแพนโดเลยอะ <laughs> ต่อไปไอยูจะหน้าเหมือนใครอีก
หน้าเหมือนเพชรเด็ดหน้าเหมือนเพชรเด็ดไหม
เหมือน
บอกว่าหนูจะหน้าเหมือนใครอ่ะ หน้าเหมือนอาม่าไหม
แม่คิดว่าอาม่าน่ารักกว่าไอยูนิดนึงอะค่ะ
เอ๊ะ
เหมือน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 
หน้าเหมือนชายไหม
คนนี้ชื่ออะไรนะ
หน้าเหมือนชายไหมคะ
ชาอะไรนะชายีเหรอ
ชายี
แม่ว่าชาลีเป็นเด็กน่ารักมากเลยค่ะ
เอ๊ะเอ็มบัวเอ๊ะแต่น้องก็น่ารักเหมือนเขาอะ
เอ๊แต่แม่ว่าชาลีเขาตาโตมากเลยอะค่ะ
เอ๊ะถ้ามึงดู
น้องยูตาเล็กอะ
เอ๊ะนี่หนูหน้าเหมือนน้องพิตตี้ไหม
เหมือนไอยูเหมือนทอปปี้ตี้มาก วุ่นวาย มันเป็นตัวแสบอะมันเป็นตัวป่วนใช่ปะเหมือนใคร
เหมือนทอปปี้
เหมือนไอยูอะ
ก็หน้าเหมือนน้องงูอะค่ะกับก็หน้าเหมือนอยู่ไหม
เหมือนค่ะ และไอยูชอบคนไหนมากที่สุด
แพะ
ชา
ที่เป็นไทย
ฮะ
ชายี
คืออะไร
ชายี
ชาลีชายีชายีอะไรเราเขาชื่อชาลี
ชายี
ชาลี
ชายี
ชาลี
ไม่ดูยังเด็กอยู่เลย
เด็กแล้วยังไงอะ
เด็กมันพูดไม่ได้ เด็กไว้ชาลี
เช้าเป็นรูปอะไรอ่ะ
เท้าเป็นลูกแครอท กดกระต่ายวิ่ง
แล้วแครอทเป็นของโปรดอายุปะ
แครอทอันนี้กดกระต่ายวิ่ง
แล้วแครอทเป็นของโปรดอายุปะ ขอบคุณใครคะที่ให้กระต่ายบิงมา
วันนี้ขอบคุณพ่อบอดค่ะพ่อบอดคือพ่อน้องดูเอง
อายุเล่าเรื่องพ่อบอสให้แม่ฟังหน่อยได้ไหมคะ
บอดชอบแกล้งมากเลย
แล้วเขาเคยแกล้งอายุปะ
แกล้ง
จริงปะแกล้งอะไรอ่ะ
เคยแกล้งพูดทำไปเดอร์แมนทำไปเดอร์แมนเนี่ย
เอาเล่าเรื่องพ่อบอสอีกแล้วพ่อบอสหน้าตาเป็นไง
เด็กก็บอกดีแบบไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะหล่อแบบไหนอ่ะ
แต่ก็เท่ดี
ก็เท่หรอคะ
แต่ก็มีหนวดเล็กน้อย
และอายุอยากให้เขามีหนวดหรือไม่มีหนวดคะ
ก็มีหนวด เนี่ยมีหนวดด้วยค่ะพ่อ
ทำไมอะคะ
ก็ตอนนี้ที่มีหนวดมันชอบแกล้งค่ะ
อ๋อแล้วถ้าพ่อเขาโกนหนวดออกเขาก็จะไม่แกล้งอายุใช่ไหม ผิดที่หนวดใช่ไหม
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหนวดล่ะเนี่ย
เด็กก็หวานนะ
รักซะเยอะเชีย
ก็บอกตัวเอง
แล้วเราอายุดีใจไหมคะที่พ่อบอสซื้อตุ๊กตากระต่ายบิงให้
ขอบคุณที่สีตุ๊กตาให้น้องภู วันนี้ขอตัวก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะโปรดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กระดาษ แม่ รู้อ่ะ